สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพามาดูศัตรูของลูกปลากัด ของพวกเรานะครับ เนี่ยครับผมเจออยู่ในบ่อลูกปลากัดตอนให้อาหาร เดี๋ยวจะพาไปดูครับว่าเจอบ่อไหนบ้าง เนี่ยครับก็เจออยู่ในบ่อนี้ สองตัวนะครับ ตอนให้อาหารผมก็ได้ส่องส่องไปเจอพอดีเลยเลยรีบตักออกมาครับ เจ้าศัตรูพวกนี้นะครับ อันตรายมาก เพื่อนๆต้องคอยดูกันด้วยนะครับ อันนี้ผมเอาพ่อปลาออกไปแล้วนะครับ จะเอาพ่อปลาออกไปทำพันธุ์ต่อเลย เอาออกไปลูกปลาได้เจ็ดแปดวันเองบ่อนี้ เดี๋ยวไปดูอีกบ่อกันครับ บ่อนี้ก็เจอเจ้าศัตรูพวกนั้นอยู่หนึ่งตัวนะครับ แต่บ่อนี้ลูกปลาเริ่มโตแล้ว เนี่ยครับคือสาเหตุที่ทำให้ลูกปลาของเรา นั้นลดน้อยลงไปครับ
คลิปนี้ก็ถ่าย เพื่อศัตรูลูกปลากัดมาให้ดูกันนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ